นี้วันที่29มิถุนายน2548เป็นวันที่60พระพเจ้านะมาัิมิต์กสินเทราพอะวายเซนสุสาทจะยิ่พุทธคุปตนิตได้มุนต่างๆถวายเป็นพรทุชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอริยบูชาเดียวครูระจทั้งหลายขอจดมุาจนทั้งมันมีสศิมีเได้มีสมาธิจุดจตนัก้ายันชนะเดนเบสุดจังงนม่งดูเถิดุสุดที่หนึ่งบทาพัลรานิใอรหังสัมมาสัมพุทโบรกว่าคุกสังฆกสวรร์ตามอภิวาเทเน สวาาตัวพระกัปตาธรรมโอธรรมนามสซาณิจุปติปโนพระข้าวตัวราว่าสรางโกสร้างคำหน้าุสุติสี่2บุชาพระเพลีพินาศหลังสมาสมุทูจุจิรันปัญินุตตัวปุณิหิตารามานูธานิปรมีหิจจทิสติยาวะชีวังอาหารพุทธังทำมาสังตังสร้างสัตวตัวุชมิพัตตจนาตจะยังทำมังะรามิโสจีนาอุที่ิสามหมดชุนุมเทวดา เจมันตาจกวาตูอตาฆันตเจวตาสัจจังมุงนีรัชศาสุนันตูสัทธาโมคทังสัจเคกายเมจิบุเกขิริสีขารัตเจะจตัลิเควิมาเนทีเปรรัตเจจะตาเมจิรู้ว่านักแห่งเนเคหาวันดุงเเคเจพุมมาเจยังตุเทว่าเรัตารวิสเมยจะขะกันทัพนาคาถิทันตาสันติเกยังนุนีวะระวะจนาเสตาวเมสุนันตุธรรมะสัมวนาตโรอยัมะทันตาธรรมะสัมนตโลรอยัมะทนตาธรรมะสัมวนตโรอยัมะทันตา บทที่สี beings, being, being, beings, iTunes, ceu, being, ่บทสวดบุพักพาคะนามการนาโมตัสสะภะคะวะโตลานโตสมุทัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตลานโตสมมาสัมพุทัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตลานโตสัมมาสัมพุทัสสะบทที่ห้าบทสวดใจชนะคมนับประทับพุทธังชนะลังัจฉามิธัมมังชนะลังัจฉามิสังฆังชนะลังัจฉามิพุทธิยังติพุทธังชนะลังัจฉามิพุทธิยังติธรรมังชนะลังัจฉามิพุทธิยังติสังฆังชนะลังัจฉามิตติยังติพุทธังชนะลังัจฉามิตติยังติธรรมังชนะลังัจฉามิ นติยันปิสังครงเสนรคาจามีตุเชติหปุชนสัจจกิรยาคาถานาตีเมสเสนรังอัญญ์งุูโมเมสสนังวังเอเตนัสัจจะวัชเนะโสตีเมเขสู่ะพานาตีเมสานังอัญญตัมโมเมสสนังวังเอเตนัสัจจวัชเชนะโสติเมเขสูะพานนาตีเมสเันังอัญญงสังคมเมสานังวังเอเตนัสัจจวัชเนะโตติเมเขสูสะาพตุเชติเจ็ดสูินัตนะปานามัคาถาพุทธังนาเมรัตนูรสัสีลัตจิตัง ทมังัเมลแะนลปูแต่บีสุที่สาลังสางทางันเมระันภูตสุสีที่ลิเจตังแลนเมจีแระจนลังันนาแต่เจะว่าหังสมาสมโสริตะวัตพิเศเสสะภูตางอโยยันยุตตะคุณโยครับวสกปวัตทางอสุมิตายันกิปเถวิยะธาติทันเถเอตังวานมกีพตาทิตเลสมสสามภเวนะโลเกตาธาติจจีเลนจัปอตุภูตางพันปีระยานวิสัยยักอธิพุทธศาสนาอิยูหิปันทิจเจชเนหิ มิว <before> ิช <t> <half> ัญยังดูปังโูตัรมเฮเกหิเกิะฐันจุปัลรับพินิยังเกสันสิสุดเือมิทิจังคุณักกาตะยายะนาเมหิเยวิชนตาสุดวิสุดสัมนุตามผิดทัปสัตตมานัสิสุดทัปสัททานังบุญยติกานณามัสมุตธรรมคุณัมภูมาผู้ขาดประมุตจะนา่งมุขัสารานัตตานามปูชาและเหสุปัละมังอภิปูชงยังนิพพานสัจติปิิยายิปปนิสยัดัง สัมมากิเลสริมมารสุธรรมลัสษิสิทิยาจากซาธุเหิถัตถุเสเลหุปิเซวะาาน,นียังปานีหิจาริสันังขัมมานียังนวะปัสมัเห็นตังเลปิลารจันนังสรนังขะตามหะและจินทิวังพันเนสุนามะสมาสนาปูเชมาจาริสัจจุตังสุปสันนจิตตาตถานุป,ปาและกิริยาสัทธาแลตาเกิดวุญเยนัจัตถศสุก,กเตนะสุขีภะเมโมเจเชนะจัตสัตสัทธา สุวัตทีหงส์ูโยเจียนทัาม,มาวินัายามเหตุประมาณนักตัวโลกุจลาพิสมโยนัยัตตวสุโพชา,ามตส่วนปานิสัยยะจยายะอัยันตีหงส์ตูพระตุเตเยปริจิตตัวสุภาษา,ยา,ยาต,ตา,า,าโลตัวทีาทา่8ปดกรรมการสิทธที่คาถาอยู่จบุมาโมหมมาลาประกับโพสามังุตุสุกตัวมิเมตตัวรวรสัพประสาวินิมยตจยันตัวปเปสิเทนยเียมังมนชงนั้นตังนิเนยังพุทธาวาลังตัสีรษานามามิ โลกัสสานาจันจะวินายะกันจะปันเจช,ชาเจติยสิทธิหนตุสัมพันตรายาเจมินาเซเมนตุธทมงูทัชโชโยวิยะติสัสสัตว์ทุพเสสีโลกัสสานิสุขิมัาคังนิยานิกุทำมสาระสาชาลีสัตตาหองสันติกรโลสุกินณูปามังวรันตังศิลสานามามิสโมหะปะทาลังอุปสรรคทาหังปันเจช,ชาเจติยสิทธิหนตุสัมพันตรายาเจมินาเซเมนตุปธรรมะเสนาสุทขตาลุโคโยดุปัสสปาภูป,าก,ป,า,กปากิเลสเทตตา สันตุใสยังสติมิโยเชตโยจะสว the ัสดจัตธรรมังเทตังตโรติสังฆังรัาตังศีลสานามามิพุทธานุพุทธังสามัสีตัทิทิงปัญเจชะฌาเตสิยสิทธิหุนตุสัมพันธ์ราชาเจมินาเสมียนตุปุสุทิกาปุสุตุนมะกะอัตตภะคาถานาโมหะดตัวสมาสัมพุทธัสสะมาเหสีนัวนาโมอุตตมะธรรมะสักสวัสดจัตเสวะเตนิทัตนาโมมหาสังฆสัตติสุทธิศีลทิทิโนะนาโมโอมาตายรัตุสัตอัจะยะสยะสัถาวกัง นโมโอมะกาติแต,ต่สัตตสัพพะตถุแต่ยสัตปินโมกาลกกภาเวนะนิจักจัตุปัฏฐวานโมกาลาภาเวนะสุภชีมิหงถูสมาทานโมกาลสัตเตชินะไมชิมหึงม,มิเจชวาบทสวดที่สิบบทสวดมหาสมัยสุตเอวามสุตังเอกังสมัยยังปะกวาสักเกสุนีหารติตะปีรวัตถุเสนม,มหาวัานีมหาตารที่สังเขน,นสัตชินปัญจามาเหิม พิกุูเห็นสเพเหว่าอันเหตุทสเหติโลกาธาตุหิเทวตาพีกุยนะัชเนตรเดมงคลจิตกัวันตรรมัชนายาพภ่ปูสังกัณจากอาทาโกะจุนังสุทาวาสาการยิงตานเทวานังเกิตังงหสิอายังโคปกาวาสัจเสุริยานรจตปีระวันตเสนีมหาวันนมหาตาพี่ปูสังเขนับจริงปัญจามาเหหิพี่ปูสัจเห็นสเพเหว่าอ <5 attraction> ันตเหตทนสังเหติจริกถาธาตุหินเทวตากปเยนรัชเนตรเดชันตรมงคลจิตกัจจัน เอนุรามัยังปีเดีะปะวาเตนุปสษากมยมากุปสมิตว่าพกระวตสันติเกปเจกคาหาภเสิยมติอาตาโคตาเทวตาเสยตาปีนามะปะรวาปุอิชสัมมัญชิตังวาพาหังภาษารียกภสษาลิตังวาพาหังสนินเชยะเอวะเมวะติธาภาเสสุเทเวสุอัจลิหิตาพักระวนตัวกระตัวระบวงสุอาตาโคตาเทวตาษิพกระวาตังอภิวัิตวาเอกมรนตังอัังสุเอกมรนตังอิตาโคเอกาเทวตาษิพกระวตสติเกอิมังาหังอภาสิ

ยีรังเกตบาปุริชังอินทกีรังโอหัจัมนมเชตเจรันแต่สุธามิมาลาแต่คุมันตาสุทังตาสุขุนะติอาตากปราเทวตาพระกันตโตสันติเกอีมังทาถังอาปาสีเยเกจีุูตังฉะนังกัตตะเสนาเจไม่มีสันติอพยพปภูมีปะหายาตมนุสังเทหังเทวะายังปลริตุเรสันติติอาตากปการเทวาพิกมันต์เจีเยภเยนะิกเวกัสสโลกาตถุุเทวตาสสนนิพพานหุนติปะธานขาตรังทัชนายกิสุสงคัญจะเยปิเจทิเกเวเฮสุอจิต สัมมาสัมพุชาเทสันติพระกัันเอตัปประายวะเทวตาสนิาาอิเหสุเสยะตาีมหังเอต่ะหิเยตเิเติเกเวิสันติอนาคตมาตนะอรันตัวสัมมาสัมพุสาเทสันติพระกันเอตัปปะลยาวะเทวตาสันนิปราาปวิสันติเสยตาตีไมหังเอต่ะหิเอกิิสิพิเกเวเทวะแกนานา สีสมิพิกเวเทวะตกายนางานิกิเอสีสนมิพิกเวเทวะตยังนางนามนิตางสุนาาสารุกรรมมานาศิกรูธาภาศีสมิตีเอวังพัมเทศิโพเจพิกูปะกวาตัวปัจเจศุสปุมาวะอิทธะทวโรจะสาโลกรรมมากาสามิยันตากูมาตัสิตาเอสิตาคิลิขปรังเหตตาสมาเหตตาปุถุสิงหวัดสันนีนาลูมหาสัมหาสามสิทันภูโนโอธามตมารสาสุทาเบปัสชนามานาวิลา อินโยปนจตสกจะว่ามณีกับปีรัตเวแตตัวอมตะนี่ัทธาสมเกศาัสน์เนรตเทวะกายะอธิกันตาเจวิชนาถพิคกัวเจจะตปามัุรสุขะว่าผู้ธสังสาสนามเจสัมปัุมหงยานังมนุสานทสานังอมเกสัามัทถคุงสหัสังสสะสัตตลิงสตังเอกเสหัสานัมนุสานาปัตุงอมเกนันตมัทถคุงที่สัสภาพุธาระงตปนจัสสาังอัญญาญาวาากิจนาจักุมาแต่ตัวอมตะนีสัทธาสมเกศสัจเนรต เทวะายาภิกตาเทวิชนาศพิทเอวหังกิยิสมนคลิเนุกุปสุสัตตสหัสสายยขาคุณมาตเบรทวาอิทิมตโตชุติมตวันมันตเยสัสสีนมุธนรรมะอภิษัามุธคุณังสิมจิงวานังสัตตาสหัสสาเหมาวตายะขานังตวรณิวนอิทิมัตัวชุติมันตูวันมันตเยสัสสีนูมุธธนามะอภิษัามุธคุนังจิมนจิงวานังสัตตาคิราติสาสายยะขานังตวรณิโนอิทิมตโตชุติมันตวันลมันตวเยะสัสีน มุขานามะอาิภัทรกครมพิภูัยสิมิงินนังอิจิติเลราสสัหาสายเจาขานาตตวนนีนวอิติมันตุชิติมันตุวนนามันตเยศสัจสีนวมุนานามะอาิภัทรกรรมพิภังสิมิติมนังเวศสามิตรปัญจสตาเจ้าขานานตะวนนีนวอิติมันตุชิติมันตุวานนามันตเรศสัจสีนมุขานามะอภิภัทรกรรมพิงูนังสิมิติมนังคุณพิโรลาชกัหิโกวิปุรสานิเมสนามจินยนังสัจตสัะขาสหัสสพยเจ้าชาราปุนาละ อุทิมันจะที่สังราชาทัตต์ระตนประสาทติพันธปานาอธิปติมหาราชาสายสีส่วะปุตตะปิตาสหะพระมหาวโกธนามมหาปราอิที่มันตัวชื่อติมันตวันนามันตเยอะสสีนวมนุทานามะอภิเษกนมพิภูรังสจมีจริงวันนั้นถ้าีนันจะที่สังราชาวินุโหรัตประสาสติคุมกานธนานาอธิปติมหาราชาสายสีส่วะปุตตะปิตาสหะพระมหาวโกธนามมหาปราอิที่มันตัวชื่อติมันตัววันนามันตเยอสาสีนวลนุทานามะอภิเษกนมพิมุรังเนร ปัจจัที่สังราชากุลูกปัโภปบโาสติราชการอาิปฏิมหาราชาเลสสีสปุตตะปิตาสหะพระหาโวกิธานามหาพรามิมันตวชื่อติมันตวบมันตเลือสายสีนวมุท่านามะอภิธรรมงคิดุณลัมสิมจินมานำอุตตะลังจากที่สังราชากุมเปลูกต่ภาษสติราชการอธิปฏิมหาราชาเลือดสสีเสปุตตะปิตาสหะพระหาโวกิานามหาพรามอิมันตชติมันตวบรรมันตเลือสสนวมุท่านามะอภิธรรมงคิด ปริมาติทีสั่ทั้แต่ละทัท้ากินน้วิรูหกัวปัจจิเมนะปัจจิเมนะำวิรูกับหัวขูไปโลจะรังที่สแต่ตาะเกมหาราชาสัตาจะถือโลที่สามทันทันรัมนาทั้าถุงโมเดแตนรักถุเใสังมายามีนุตภาษาอาคูบันจานิกาสัทธามายาถูกเกณฑ์ูที่คนถูกที่บุตรวิจาริสาหะจทานโการมาเสียโพใจกินนีมันพูดนี่มันพืดจับปัจจานัทโอปัจจานโยจารีวัติวิจารูราชานโรสิตา อาภูเป็นจุดิษยเจว่าิงพิบูสุริาะสาเนเตจันเยจราจันโกันทพาสหราชุพิมุคนามาอาเพกามงพิกุังสมลจิงวะนามอัตภูนภาสานาาเวศราสหาตจาาตัพัลสาราอาภูปะยสหยาติพิธเะมุนาทัตตาลาจาอาภูคาายศสินวมอรามโนมหานาโจปะคะศิลม์จิงวะนามเยนะคาราเชสหัสสหรันติที่ปาทิชาปะที่ิบิถุทัศจักขัวเปหายาสาเตวันวันนำมชัปตาอิตาสุปนาอิติเตสังมา เป็นแต่ทานาคาตลทานนมาสีสุปนัาตัวเข็นาไม่ใสิพุทโวทานาหิวจาิหิอุปยันตานาคาสุปนัาสนามังกรสุภูตังชิตาบริชหาเถนะสมุทังอสุราสีตาปาตโลวัสวัตเสติยิมันตัวยสศสนัวตาละกัญชามหาพิสมาอสุราทานาเบคาสารเปี้ยแปดเจเจสุปุติจัปหาละโทนุมุจิสาหะแต่กันจับพระฤๅษีนังสัพเพเยโลจนามากาสนาหิจามิจาริปะิงเสียนางหลุมกระท่ามุปาคมุลสมายุทธา สนุโยธานิปันธันติพิ่กุนังสัมยติงมาดังอาภูจะเทวาปฏิวิจะเจชุวก็จะทาขมุลวัลุนาวัลุนาเทวาสุนมีเจริสาสหะเมตตากรุณาตาจิตาอาภูเทวายิสัสสินวะท้าเสยเจสสารากายาสัพเพนะตะวานิโนอิทิมันโชชุติมันโตวานมันรรเยสัสสินัวมุตตนะวะอาเรตขมุลพี่กุนังสัมยติงมาดังเบญทูจะเทวาสหานิจะอสมารจะจุลียามาจันทสูนย์ปนิสาเทวาจันทมาภูพละกิตาภูยาสูนย์ปนิสาเทวาสุลยะมาภูพละกิตา อากาศในนี้รกิจวะอาภูมันลาวลาหักตาวัชุนังวัชุโเสโสัพปะคาภูรินทร์ทัวถ้าเสียเจสังสาราายะสกิยานาจะรวันมนตอิทมันตูชุติมนตวันน้นมันตูเยสสิมนุลมทนาวอธิกรรมงคิภุังสิมงเงวานังอรากูสักกูเทวาเชนมากีสีกานีวะปุริกทาจะโรชาจากอุมาบุพะนิพาสิมนลวัลุหะวัรุนาสหธรรมะจะกรุตาจะเชกาจุรยยะอุจระอาภูอาภูว่าจวาเนสีม ถ้าเสีเจถาสารากายาสัพเพียนานาแต่บานิณุลิติมันโตชุติมันโตวันะมันโตยสสโนุลมุนามาทิยกมมงิพปุรังสามิติมพนามสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิดาปุสิกาอาคูอาคูมโนปุสิกาอัคูหายโยเทวาโยเทวินเจวาสินปะราคามหาปะราคาอาคูเทวายสสินุล้าเสียเจถ้าสารากายสัพเพีนาแต่าิุอิติมันโตชุติมันโตวันะมันโตยุสสโน มุนาลิมงพิภุนาสิมปิจิงมานัมจุกากะรุ่มหาลุนาอาคูเตะนัสาสะหะอุาจะไทยหาปาโมกาอาคุูเตวะวิจักขะนะสะธามาจาระคะชาทินิสักาจเจสัสสินวะนะยังอาคาปะชุเมือโยทิสาบินิสติคะเสเจสะสาทาคายาสักพนานตะวันิีอุทิมโตชิติมันโตวานะมันโตเยสสิโนะมุทนานะพิกิฆมงพิภุนาสิมิจิงมานัเมิยาดุสตายามาตัการเจยัสสินนะสพิจการามาเสธาโุทินามาจาราสาวะ อาคูอาราคูปลินิเมตตาถ้าเสียเจถ้าสารกายาเศพรนนนหแต่บีนวนยิ่มันเตชุดสีมันตันนมันตเยอะนวลามะมะพ่อมุงพิคุณังสิมันจิงวานังสัตเทเจเจวานิตายาเพรนนั้นหนัแต่บาีนวนามันวายนะอาการชุมเยจนเยกจิริสาสัฮอาวุธานชาติมีเมติามุคจินามาสวัรถ้าเขโมคตะลังราคางจันทางวะสิตาติตังสุภามามาสุภามาปรมเติจักุฏายุิมุตสัฮาจำนกุมโลติโสจัดโชิปัสสิมันจิง สหสัพพมารกาณามหาพามพิจิตติอุปะัโนชุติมังกรพิมาเกโยิสัสิสุ่วว่าเษใอิจระอาภูปัญเจตว่าสจวัิจนวเจสังจัมมัตตัวอาคาปณนิตัวปริวิตัวเจจเจจสัพสัพเพอพิกันเตสินเทเทวสหสัพพามาเกศราชเสนาอภิกรรนี้ประจาการหัสมัตยามเจสถานทัทถาพันธะลาเคนาพันธะมัทวดสมันตาปริบาลิษะมาวมิจฉาคุจินามอิติตถามหาเสโมกาหาเสนาอภิเศย ปญาจะนมาหัดจาารังกตวานาีระวังยถาปรวิจโมีปุจนั้นตัวชีวิตจุโอะตาเอปุถุาวาติสังกุตโอสยังวเสเป็นจสัตังอภินัยะว่วัตะน้จตุมาประท้วงต่ิสัทธาสารเกศสานิสาเตพระเสนาพิกันตาเจวิจงาถาิจโอะเตจ่าตปรามะภุมสิตศวาพุ้ทธาสาสนามวิตาละเขหิตปัตมมนีสังรมณีเชยนมสเปวิจตาสังฆามาพิจติตายยสัสิโนโมทเฑติสหะุเตหิสวากาเจชเนสุตาเอุตัง เสนาจะพานางบันนี้ภานาจะเสวนาบูชาจะุยานิยานางอาจารย์มังกนุนตมามปฏิบูประเทศสาวตสูจะปเพจักตันยุตาอาตารสามารถันนทีจะเอตมังกรุ่ตมามปัหงษ์สตจเจตสิปัญจะมีนโยจะสุขิตัวสุภาสิตาจะจาวาตาเอตมังครุตมางมาต่ปิจุประานังปุตตะภา拉萨สังฆหงส์คณะุราจักรรมมการเอตมังครุตมามพางจะธรรมะเรยจะยาตจะยากจะการงนจะสังฆหงคณะรัชานีตมานิ อิามังคลุตมังอะรีมิตีปะปะปจะมางาจัดสัญมัวอปะมาโผจะทำเมนสุอิามังค์ลตมังคารโบจตด้วะตจะสันตุกิกัสัญยุตาปะเรีนะธมะสัวานามอิามังคลุตมังทันตีจดุว่าจัดสตาสมานาจัทัสนังปะเรียนะธมะสาัจฉาอามังค์ลุตมังตะโปจะพามะกุยัยนจะอริยสัจจานะทัสนังเียนพานะสัจจิวิยาจะเอิามังคลุตมังพุทธสารโลกะทมเมหิิตตังยัสานะ อสุกังวิรชงเขมังเอตามังคุมุตมะมังเอตานิสานีกัจวานะสัพพะตัสพะทธะมัปรชิตาสัพพะสชุีิสิงข์ฉันกีตันเจสังมังคลุมุตมังเถบุตรที่สีสองบุตรรัตนปะริตแห่งกินจีวิตจังอิทัวาหงลังวาสัจเจสุบายังรัตนังปณีจังนั่งนมาตอัตถาักขาสัจนะเละนปีภูเทรัตนังปณีจังสัเตนะสัจเจนะจุรกีหุนจุขยันวิรชนอมตะมังปณีจังแต่ทัะชาสัคคมนีส็นึกต อเตินาสตมนาจุมัติกินติด้นปีสำเนาันนางปนิจังอิตินาสจินาจุมัติหงองปูยัุเสียตัวปริวันนายยสุจริงสมาธิมานันตะนิกนยะมาหูสมาธนาเตนะสำเนานวิชกิด้นตีสำเนาันนางเปนิังอิตินาสจินาจุมัติหงอปูเยบุคละอัตตาสต่งปัสสัทาเอเจนิเอตานิยุคานิหงปีเตท่คขีนยา สุขัตสัสาวการเอเจสุทันนานี้หาปรานี้ิปีสังเคตราตนางตัวนี้จังเอเจนะสัจเจนะสชวนจีหงจุเอจสุปยุติธมอันรสาหันเหงนิตามิโนโคตมัสาสนัมหิเตปฏติปาอนาจังมีไคหาพัดฐามุทานมีพุทิงพุชมนาอิปีสังเคตราตนางตันี้จังเอเจนะสัจเจนะสชวนจีหงุขีนานุันางวางักถิสัพวามรตตยะ ยัตตะปิตายาติเกรุวิเสณิงเอคีนาพิชาอนิมุหิชันทาพิพันติทีรายะธายัมปฏีโพอิทันติสังเครัตนางเป็นนีตังเอเจน่าสัจเจนะาชุบันติสัองชูบุตรที่ติดสามบุตรธรรมบุตรสหัสวรัตอัตตาหิเมชิตังเสรโยยะจังอิตราประชาอัตตาทันตัสสะปพส่าสานิจังสัญญะปัจจานิโนะเนวะเทโวนะขันตโกนัมมารุสหะพามุนา ิตังอภิชตังติจิราตถาลุกประสาทฉันตินวัตรวุฒิศรีสุทธิ์วุฒิศรีสุขุจตูภาษีภาษีมีทางเตนะปะกวาตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสังพุทเทนะอธิเกตคุณเหมาอนุสาวรีนะมามะลามะภรรยามาปิตจิภรรยามาปฏิกจะสัพพทานีนะมาตัดใจเหตุมาและระยะกังเหนะมาอากรับปริญตะเกนะมาทิชิมิชะ นิชาญาตันติยามาทัตประูปตายะมาสมโนโนคะรุยะธาติเมเหอตมนาวะชานยะถายอิเมธามะตุจรามอิเมธามะสวัจใยอิเมธามะมีญุขลักิตาอิเมธามะสมัตาสมัทินาอหิใาติถูกายะาตัมวัตนติอเมเหปะชะอยะถายะถาตืมเหอนวะชะอนวะชนยะถายอิเมธามะตุจราอิเมธามะนวชาอิเมธามะมยูุปัสสาทายอิเมธามะสมัตตาจามัทนาอหิใจาตสุขกายะสัมัตนติ ป <Keep S 1> ัาจุัมเหอุปสมปชะมีเหรยจัตติบุนีสุทธิ์ห้าบุสุทิณเนยะสูตรปุยติชีวิตธรรมะป h a r m a ฉบุญนิจสานสังติกานาในทางพยังมบนีเตกมโนปุญญานี้ยุการยึถือภาวะหาเนปุญญติชีวิตธมาป h ม r m a งชบุญปิจสานะสันติานาตังพยายมเินมานีเตกามโนเอโลตานิสัปัชะีเสนติีผ โลธะกายเยนะสัญญาโมวาจายัอ so ุธากิจัสาจันตัสสาเปจัสสาสุภายัคโหติยันชีดีมโนปะกะโรติมุนยังธรมโมหเมระัตติธรรมจารินธรมโมสุกินโมสุขะมาวะหาติเอสานิสังโสธมเมสุกินเนอจุตกะจินขจจติธรรมจาริสัพเพสังฆาระอนิจจติเจถาปัญญายัปสติอัถานทินิตุเกเอสุมุโควิจุติยาสัพเพสังขารจุตกะจิตเจถาปัญญายัปสติอัถานทินิตุเกเอสุมุโควิจุติยาสัพเพียจะมะราจตายจถาปัญญายัปสติ จิมินทุกิมวิปินทัติทุกเเอสมะโวิทิตยาปุจสิปุสสตอปันาาดูอปันกรระเมเกตุติยังองติตาเอจจันยญายะเมตวีจังปันเหยะอปันาังหงเมสานังเอนติปะพัตตานิปนานิจจาอารามุุขัเจตนนี่มุนิสามัตพยาตัชิตาเนตังโกสสังเขมังเนตังเมุตังเนตังสลมาคมะทัุตาปนมติ โดยจณพุทธันจะทำมันจะสังคัญจะสร้างเั้าตัวแต่ตนีิอริยสัจจานี้สำหรับปัญญาญาปัจจิตีคู่ขังคู่ขัดสมุติประทางคู่ขัสสัจจกติตมังริยจากอธรรมีกัางคู่ขู้ปัสะมคามีนางเอตังโอเานังเขมังเอตังสมุตะมังเอตังสนมาธรรมะสภาพคู่ขัดสมุติจิต ปฏิ17บุคคลประเภกะรัจคาถามอจิตังนาวะกังเมยะอปติกังเกยอนัตตังบุคคลไม่คนดำเนิงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมอวางสิงที่ยังมาไม่ถึงและถ้าปี่ำไปอย่างีนั้นตังอัปปายตังจักอนัตตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอล่าไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นใจะอยู่ทั้งมั่งับตตตตนิปัสสติอสังหิรอสังคุปปังตังทามะนุวะแยะก็บุคคลในเห็นแกงธรรมปัจจุบันไม่ไม่ไม่กำเ강ในทางนั้นได้บุคคลนั้นจะเรียนทําใหเนืองให้ผู่ปูนเถอ อาเชียวะากิจจะมาต้งปังโกชัญญามานนางสุเมคุณทำควมเป็นเสียในวันนี้แล้วใครเล่าจุดลูกของกลางในบ้านภูมิในหิโนสังฆ้ารันเตนะามาหาเสียในิน้ามาถุมาเพราะว่าความผัดเพลิยนแมัตุราชคุณมีเศนาใหญ่นั้นจะไม่มีแต่เราทั้งหลายเอวังมีหารี่มาติปิงโโหรับตักมามาทานทิ่ัง ตังเรพัดเทกรัตัวติสัมตัวอจิคเตนนุริติบขมุนีผู้สิงดกชังเลบุคคนผู้มีปกติิอย่างนี้มีความเพียรในเกศครั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหลว่าผู้มีราชีิหนึ่งจึงประการชนีดแลบุที่สิบแปดบุพินหักพินหักประจักษ์ตอาณาปาทาชาลาธมโมหีชลังอาณาติตัวเรามีคนแก่เป็นธรรมราจะลดมุความแก่ปไม่ได้พยาธรมโหีพยาิอาณาติตัวเรามีคนเจ็บไข้เป็นธรรมาจะรองมุงความเจ็บไข้ไปไม่ได้มานา เรามีความตายเป็นธรรมดาจ่าลงของความตายเป็นธรรมดาแทนเปีหินนี้เนปีเยหินนาาปีหินนาาพรวัวมีนาพามวัวเราจะระเบ้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลาดาดจากของละของเตื่นใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกุลมีกรรมกานใจดูกรรมฐานนี้กรรมฐานพุกรรมฐานปจิตสรณวเรามีการเป็นของทนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นเรียนเกิดมีการเป็นผู้จิตกรรมมีการเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริสชนิกัญยนังว่าปจังว่าศาสนาทายาทุนทายมิชนิเราทำกันอันใดไว้เป็นมุ่ลหรือเป็นบา เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะได้รับผลังกรรมนงสัยไปเอวังอามิเหติเป็นทางปัจเจเทียตามทางเราทั้งหลายคนที่จารณาอยู่นี้ทุกวันคือดบทที่สิบเก้าสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปิตาเจนิสทุกขะยะปะยปตาเจนิสปัญาโสกปิตาเจนิสโกลกางของจิตสังเกตีปานิวนิตาวาตาจะอามิเหติสังขารุณยาสัพพธรรมสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัจติสิทธิยาทานังทันตุสัตยาสีรังละทันตุสัพพธรรม ปรานาติระตาหงูตูฆาจังตูเจะตาฆาตาสัพเพฆุทาปารัปจาปเจตันเถยังปาราลมนันตานันจัตเพชนาักขังพานมิสักปัจจวโรสุี่สิบุสเทวตาปฏิฆานาคาถาพันธมายังปฏิฆานาคาถายโยปะนัมเสยาเทวตาสันติวิหารสิเนจุเตกะเลจุทิกะเลติหิงติหิงตาธรรมะทานีนะภาวันจูจุจิตาจูสิงตะเนจุทักมิหารมันเถเลเฮราจามาจานวัตจาจักพิกวัวสารานิกาธานาปฏิปุปสกา ทมาจะเทศานิธรรมมาจากอิสราทำบรรพนาชุติปิตาภวิจเตจราปูนาเยปิจนะสัมภวาสังเสชชะติัตางบูคปติตามียานิกังทำะวนำปฏิเจเสมเพติทุกขัสสะตะลุ่นุิสังขยังตุจีรังสัตตังธำรุงทำเมะตาจากปุกราสังโฆหหติสมะโภวอาศัยญาติหิเตจากัทำเหตรักตุจักทำโมสังเปิตมาเจริญนวรู้กิิสัมปาปุยะมะกันเมตุริภิเตอุที่สิเอิดภาพปฏิทานาคาถา อันธรรมยานปฏิานะาฐานะกาถาโยปนิมเสบุญเดสิธานิกัจจสัจญานายานิกัจานิเนเตสัจะจัปปจิโนหองจิตจารานัตตปปานาตาพอสัทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเต็มพุ่งส่วนแห่งมุนเทพิจ้า,าได้ทำกันบัดนี้ไดแห่งมุน้งหลายอุนเทพิจ้า,าได้ทำแล้วเอปิญาพนักวันตาจะาไม่ห่างประจากริจัตถัวทิฏฐานเนจายัทิฏฐา,า,าวาโยชนเราได้เป็นที่รับผู้มีคุณมีบรรา,าลพิด้ของการพิจารณาตัวที่พิจารณาเห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นได้สัจธรรมไรอื่นที่เป็นกลาง อันเยมาจากตีเินิโนะตตาตีทันติโลกัสเชนิงเอเคุณาจากตีดูนิกาอันเยตจากตัวกาลาสังสารันตาพระวาพระเวแลมีเวียนก็ตั้งอยู่ในโลกเกิดในกลุ่มสามเกิดในกลุ่มสีมีกันห้าและกันหนึ่งและกันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตัำเยปฏิทานนันเย่จมูกมำตูเตยสยังเยจิมังกัปปชานติเทวาเจสังนิเวทะยงสัตว์เราเลยทราบการให้ส่วนมึงข้าพเจ้าแล้วรับพอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทังเองเถิดก็สัตว์เราเ้ย่อมไม่ทราบการให้สุวนมึงข้าพเจ้านี้ พอที่ต้งร้ายจงแจ้งแกศัพว์เหล่านั้นปัญาจินานักญญานงอมทนาเหตุนาสัพเตตาสัทธาองค์ูอนุลาสุภาชิมโนเียนมปัจันจาบัดนกจเยสาสิชิตาสังสุภาเพราะเหตุเยอะอุโมทนาบุญทั้งหลายที่ประจําให้แล้วอสังปมถึงอย่างนีเวอยู่เป็นสุสเมืถือและจนถึงนิพพานเสียนสืพรความบังอันนีของศัพ์เล่านั้นจงสำร็จเชิด้วยภาพแห่งสัจาวิษานุภาพแห่งามเพียรและออิสงส์ เห็นการดูชาวพระนันทายด้วยการสาธายมูลสมุนก็ถือพระกระดิกได้ประสาเหล่านี้พอความสวยๆลิบลิบเนี่ยเก่งพระเจ้าของพระจ้ารทุกภัยทั้งควาของพระเจ้าเจริญทางรูปและทางธรรมโพธิเทวเจริญทั้งหลายผุดมโมทนาในการเฉดฉายมูลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ผลอนุกรให้แก่งพระเจ้าและวัดถืมงคลในขิงกระดิกที่น่าเป็นที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดโมวานิเวศนิหารแต่ละจุไม่ถึงมงคลทั้งหลายที่สางถิ่นสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาหรือจะสร้างในอนาคต คุณเป็นด้วนความเห็นพัประเย็์และคำมงคลในพัะคาถาต่างๆพอจงสำเร็จจากศีทุการไม่เฉิมสร้างบุญผุ้สนับสนุนประจางทางลหยเกิดจากการสบมนลจริยจิตภาวนาพน้อมสบายพิมพ์มเวลาทำรักบูชาสังฆบูชาพอผมุมนในจงถุน ถึงผู้มีศีสภรรร่วมสวดมนต์จะเดินจิตภาวนาทุกขั้นขอจนขอจบรักใไร่ทั้งพวงโอยจากความทุกข์ตาทุกใจทั้งขิ้นประสบความสำเร็จในเรืองใานที่การงานชนะต่ออุปสาระแรงมานทั้งหลายสมบูรความแต่้นสังสมแบบโบราสมบัติมน่งแตาเห็นธรรมสำเร็จในการที่ประสบรามสำรจเป็ญญาชาไและจะเรินว่าดีของไทยทั้งสีอายุวันหน้าศีลรพละเทียนขออนสงารกพ่อคอแส่เศรษฐีทุกข่าน